ครับ
สวัสดีครับ ชื่อโฆษิต โฆษิตวัฒนาพานิชครับ ชื่อเล่นชื่อเนชั่นครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงาน ที พี เอ็น งานประกวดนางงาม Miss Grand Universe เป็นไงบ้างความรู้สึกเจอผู้คนมากมาย
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าคนเยอะมาก
อ่า
อย่างแรกเลยคือพี่ปุ้ยก็เป็นคนจัดงานนี้ใช่ไหมครับ ก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ผมเพิ่งแบบว่าได้มีโอกาสรับเชิญมาเนาะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มาก จัดได้อลังการมากครับผม
ได้เลยนะฮะเคยร่วมงานกับในวงการบันเทิงอะไรบ้างฮะที่ผ่านมา
เอ่อที่ผ่านมาก็มีแบบว่าผลงานในเอ่อก็มีถ่ายละครบ้าง แล้วก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานในคณะในมหาลัยทั่วไปครับผม
ได้เลย เริ่มต้นก้าวเข้าสู่ในวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างความรู้สึก อยากทำอะไรบ้างชิ้นแรกเลย
ก็อยากถ่ายซีรีส์ถ่ายละครครับ อยากออกกล้องอยากเป็นนักแสดงครับผม
อืมได้เลยอ่ะฝาก ไอ จี ให้ติดตามผลงานเราได้เลยค่ะ
อ่าก็ ไอ จี นะครับเอ่อชื่อ N N A T T I O N ครับผม
ได้เลย Facebook ใช้ชื่อเดียวกันใช่ไหมฮะ
อ่า Facebook ชื่อโฆษิต โฆษิตวัฒนาพานิชครับผม
ได้เลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ